สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมิวและครูยุ้ย วันนี้ครูหมิวและครูยุ้ยจะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่2 เรื่อง ความหมายและประเภทของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูทั้งสองคนก็อยากจะให้นักเรียนได้ทราบถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของทรัพยากรธรรมชาติได้ 2. นักเรียนสามารถวิเคราะห์และจัดประเภทของทรัพยากรธรรมชาติได้ 3. นักเรียนเห็นประโยชน์การแบ่งประเภททรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น และทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้
หลังจากที่นักเรียนได้ทราบถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ต่อไปครูก็มีเกมมาให้พวกเราเล่น ได้เล่นก่อนจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เกมช่วยกันคิดช่วยกันหาให้นักเรียนช่วยกันคิดช่วยกันหาตัวอย่างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราว่ามีอะไรบ้าง สำหรับสไลด์ต่อไปนะคะ ช่วยกันคิดช่วยกันหา อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือธรรมชาติสร้างขึ้นมา 1. เช่น รถยนต์ 2. ก้อนหิน 3. โทรศัพท์มือถือ 4. ดอกไม้ 5. เลื่อย 6. ดิน ค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ ให้นักเรียนนำคำที่อยู่ด้านล่างตาราง มาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้น ครูมีเวลาให้นักเรียนช่วยกันคิดช่วยกันหาเป็นเวลา 30 วินาที แล้วหลังจากจบเกมเรามาเฉลยกันค่ะ โอเคค่ะ เกมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเรามาเฉลยกันดีกว่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง 1. ดอกไม้ 2. ก้อนหิน 3. ดิน เฉลยต่อมาคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น 1. รถยนต์ 2. เลื่อย 3. โทรศัพท์มือถือ นักเรียนคนไหนทายถูกบ้างไหมคะ ลองดูกันสิ ติ๊กต๊อก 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 ต่อไปนะคะเราก็ไปดูสไลด์ต่อไปเลย ไปดูความหมายของทรัพยากรธรรมชาติกันเลยนะ
ความหมายของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ หมายถึงสิ่งต่างๆ หรือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ นักเรียนทุกคนทราบไหมคะว่าประเภทของทรัพยากรธรรมชาติสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆได้ดังนี้เลยนะคะ 1. ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น 2. ทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ตึก รถ ทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างนะคะ น้ำตก ภูเขา หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องความหมายและประเภทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสรุปบทเรียนนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือมีอยู่เองตามธรรมชาติ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้ ไม่ว่าจะเป็น ดิน น้ำ ป่าไม้ แร่ธาตุ ขอบคุณค่ะ